สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูกะหล่ำปลียัดไส้ห่อหมก ไส้ห่อหมกรสชาติเข้มข้น หอมพริกแกงมากๆค่ะ บวกกับกินพร้อมกะหล่ำปลีหวานฉ่ำด้านนอกยิ่งอร่อยเข้ากันสุดๆ และยิ่งมีข้าวสวยทานด้วยก็ยิ่งฟินไปอีกจ้ะ ใครที่เคยกินแต่ห่อหมกใบตองทั่วไปต้องลองทำเมนูนี้เลยนะจ๊ะ ถูกใจกันอย่างแน่นอน แล้วจะยิ่งชอบห่อหมกมากขึ้นไปอีกเลยล่ะ ราดกะทิมันๆด้านบนด้วย โอ้โห อร่อยเกินบรรยาย ไม่รอช้าเราไปเริ่มทำตามกันเลยดีกว่าจ้า ขั้นตอนแรกกะหล่ำค่ะ ได้มาแล้วหั่นส่วนโคนขึ้นด้านบน จากนั้นใช้มีดค่อยๆหั่นแกนกะหล่ำออก จากนั้นฝานเนื้อด้านในกะหล่ำออกได้เลย เพื่อเหลือพื้นที่ไว้ใส่ห่อหมกนั่นเองนะจ๊ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่กะทิ เทกะทิลงในหม้อ แป้งข้าวโพดจ้ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วนะ นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาต่อที่ไส้ห่อหมก ใส่เนื้อปลากรายลงในภาชนะผสม พริกแกงเผ็ด น้ำตาล น้ำปลา ไข่ไก่ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเทกะทิลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนื้อปลากรายที่เนียนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เมื่อละเอียดเนียนดีแล้วเตรียมไปยัดไส้กะหล่ำกันเลย เตรียมกะหล่ำไว้ วางใบโหระพาลงไป จากนั้นตักห่อหมกที่ทำไว้ใส่ลงไปให้เต็มเลยจ้ะ เมื่อตักจนเต็มแล้วเกลี่ยด้านบนเบาๆให้เนื้อห่อหมกเนียนสวยงามนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเราเตรียมไปนึ่งกันเลย นำห่อหมกกะหล่ำที่ทำไว้ใส่ลงหม้อนึ่ง ปิดฝานึ่งทิ้งไว้ สามสิบ นาทีได้เลยจ้ะ เมื่อครบเวลาเรามาราดน้ำกะทิกัน นี่ค่ะค่อยๆราดลงไปให้สวยงามนะจ๊ะ โรยใบมะกรูดลงไปเล็กน้อย พริกชี้ฟ้าซอย โรยไปเพื่อความสวยงามเบาๆ จากนั้นปิดฝาอบต่ออีก ห้าถึงเจ็ด นาที ครบเวลาแล้วเปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ หอมน่ารับประทานมากเลยจ้ะ สีสวยสุดๆไปเลย เท่านี้ก็พร้อมทานจ้ากับเมนูกะหล่ำปลียัดไส้ห่อหมก ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หัวหนึ่งก็สามารถรับประทานกันได้ทั้งบ้าน คนที่ชอบกินห่อหมกอยู่แล้วต้องลองทำดูจ้ะ ติดใจกันอย่างแน่นอนค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ